มึนหัว บ้านหมุน มีอาการชาตามมือตามเท้า ทานยาเยอะอาการก็ไม่ดีขึ้น
ตาพร่ามัว มองไม่ชัด และเวลาเจอแสงแดดจัดๆจะสู้แสงแดดไม่ได้
มีโรคประจำตัว ความดัน เบาหวาน ไขมัน
ทานของทอดของมัน ดื่มสุรา สูบบุหรี่ พักผ่อนน้อย นอนไม่เป็นเวลา
นี่คือสาเหตุและสัญญาณเตือนของโรคร้ายต่างๆ ทานยามาทั้งชีวิตก็ไม่ดีขึ้น ทุกคนรู้ไหมครับว่าการทานยาเป็นประจำเนี่ยจะมีผลเสี่ยงต่อตับและไตเป็นอย่างมาก เราจึงมีตัวช่วยที่ดีอย่าง Peem Coffee Plus ตอบโจทย์ด้านปัญหาสุขภาพ
กาแฟ Peem Coffee พอทานแล้วน้ำตาลลดความดันลดค่าทุกอย่างกลับมาปกติค่ะ
อาการชาตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้าก็หายไป
ช่วยเรื่องลดไขมันเลว เพิ่มไขมันดี
ปลอดภัยแน่นอนด้วยใบการันตีด้านสุขภาพมากมาย
อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะ ตัวช่วยที่จะทำให้คนที่มีปัญหาเดียวกันดีขึ้นเหมือนกันค่ะ
อยากให้ทุกคนมีกาแฟตัวนี้ติดตัวไว้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ไม่ใช่แค่ดีขึ้นจริงเท่านั้น แต่เป็นการยอมรับในระดับสากล
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนที่เจอปัญหาเดียวกันดีขึ้นเหมือนกันครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ คลิกรับข้อมูลจากลิงก์